สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮบาย joe channel ครับผมพอพอสถายกับโจแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ครับมาพอพอกับโจแล้วโจสิพาทุกคนมาทำหมูหันนะผมหมูหันหนังสิกรอบประกอบกันอยู่ที่มือนี้แหละครับผมเดี๋ยวทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับว่าโจทำหมูหันหนังจะกรอบหรือไม่กรอบครับผมเป็นหมูหันที่โจซื้อมาจากห้างแมคโครครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับก่อนอื่นขออนุญาตไปเตรียมหมูก่อนครับผมไป ตอนนี้หมูไอโจเตรียมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อเอาไปใส่ทำการใส่หีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่หมูเป็นหมูหน่อยครับผม เขาเห็ดชำแหละมาเป็นอย่างดีเลย ไปหลังจากนี้จะทำการหั่นเลยครับผม นี่ก็คือเตาที่โจเตรียมไว้ครับนี่เป็นเตาอเนกประสงค์ครับผมท่านก็ก็เสร็จแล้วตามภาพที่เห็นนั่นแหละ ตอนนี้สิทำการหั่นให้หนังมันแห้งจักหน่อยครับผมค่อยทำการ ทาทา ซอสที่โจเตรียมไว้เพื่อที่ให้หนังมันออกเหลืองๆสวยๆเนาะไปเดี๋ยวทำการหั่นเลยครับ หั่นไปเรื่อยๆครับผม โอ้หนังหมูมันค่อนข้างสัมผัสความร้อนได้เร็วครับผมโดนไฟหน่อยเดียวนึงแม่งเหลืองเลยอ่ะ ดูดิ <laughs> ข้าวเดียวเหลืองก็แม่เลย การหั่นหมูเขาต้องหั่นไปเรื่อยๆครับผมถ้าเขาหยุดเนื้อหนังหมูสิบ่เหลืองสวยเนาะ เพื่อนคนที่มาเฮ็ดเมนูนี่ต้อง <laughs> ใช้ สมาธิแล้วก็ใช้เวลาจังหน่อยครับผม หั่นไปเลยจังน้อยครับผมนี่พอหนังมันได้ที่แล้วสิทำการทาซอสเข้าไปเลยครับ ผมทำการทาซอสเข้าไปเลยครับนี่ ซอสทาหนังมันให้ ผิวมันเหลืองจักหน่อยครับผม แล้วสิมีรสชาติออกแบบหวานๆนัวๆจักหน่อยครับ ทาบ่ทาหนามากครับผม ทาเข้าไปเลย ตอนนี้ได้ยินเสียงหนังดังคอกๆๆเลยว่ะแต่ว่าเป็นหนังหมูน้อยครับผม ความกรอบมันสิมีจักส่ำใดบ่ก็บ่บ่แน่ใจคือกันต้องรอย่างให้มันเสร็จก่อน โอเคครับผมหลังจากทาหนังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็สิทำการหั่นยาวๆไปเลยครับพอมันสุกเราก็จะมาเสิร์ฟเป็นโต๊ะแซ่บๆกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะเหลืองสวยดีแล้วนะ และนี้หมูของเราก็ใกล้จะสุกเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าโจเน้นหนังครับผม ด้านข้างในของมันนี่อาจจะในสุกดีบันไดแต่ว่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยว้าวแน่ เดี๋ยวโจหั่นอีกแป๊บหนึ่ง อาจจะได้เอาขึ้นไปเสิร์ฟแล้วแน่ชั่ว ว้าวเหลืองสวยมากเลยครับ สำหรับเมนูหมูหันทั้งตัวของไอ joe channel ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เขาเอาด้านในสุกพร้อมเลย เพื่อที่จะมากินแซ่บทั้งตัวเลยนะครับผม สีสันอาจจะเข้มจังหน่อยครับเพราะว่าเขาย่างให้มันสุกทั้งตัวเลยโอเคครับผมหลังจากนี้โจจะทำการเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับผมเดี๋ยวไปรอเสิร์ฟรอแซ่บเลยโจเลยเนาะไปแซ่บๆกันเลยครับ สุดยอด โอ้หอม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  โอเคเดี๋ยวเราถอยออกเลยครับผม สำหรับเมนูหมูหันทั้งตัวของโจก็เสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับพี่น้องทุกคนเลยมีกับข้าวปลาเสิร์ฟมาแซ่บกับพี่โจเลยครับผมเมื่อนี้เขาก็จะได้มาแซ่บหมูหันแล้วสีอาจจะดูเข้มจังหน่อยหนึ่งบางคนต้องมาคอมเมนต์บอกแน่นอนเลยเป็นหมูนิโกแล้วหมูไหม้นะครับจริงๆไม่ได้ไหม้นะครับเพราะว่าเราเป็นการทาซอสเคลือบผิวมันมันเลยทำให้สีเข้มนิดนึงครับผม นี่ได้การอยู่ เลยขออนุญาตกินเลยเพราะเขากินได้ทั้งตัวอยู่แล้วโอ้ เป็นหมูเป็นหมูหน่อยครับผมหมูอ่อน นี่ เดี๋ยวจะพาออกเบิ้งมาโตเลยแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตเห็นว่า หมูอ่อน ย่างจนแบบหนังไอ้อันนี้แล้วยังท่านนี่ ท่านนี่กรอบบันไดอยู่จนสูงมาโตแล้วดูดิกระดูกจนร่อนอ่ะ เอาปาดหักออกมาเลยครับนี่ ชุบโอ้ ดู ดูน่องหมูดิครับคือจังน่องไก่เนี่ย <laughs> หน่อยคักหน่อยเนี่ย นี่ โอ้หอนๆเลย ชุบ นี่เขาดังอยู่ไกลๆปลาครับผมอาจจะมี เอ่อ มีอย่างที่เคลื่อนไหวผิดปกติเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับผมแน่ วันนี้ครับผมน้ำจิ้มหวานนะครับกินหมูหันเขาต้องมีน้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เลย สองแบบนี้ต้องมีครับผมนะผู้ใดที่เซตหมูหันกินก็ ต้องเตรียมพร้อมสองอย่างนี้มาเดี๋ยวลองมาซิมครับผมโอ้โหหันหมดเวลาไปสองสามชั่วโมงโอ้โหเนี่ยดูดิน้ำจิ้มเราน้ำจิ้มหวานเหนียวนึบๆเลยอ่ะ โอ้ได้การอยู่นะ ไปครับผมลุย อืม กินได้เหมือนน่อง อืม <laughs> ได้ทั้งหนังทั้งน่อง เนื้อหมูค่อนข้างยุ่ยครับผม ส่วนหนังนี่บ่กรอบปานใด อืม น้ำจิ้มหวานจะเฮ็ดเองเฮ็ดแบบ สูตรเหนียวเหนียวนึบๆเลยอืม เข้มข้นมาก หืม ลุยรสชาติแซ่บโอะๆเลยนะครับ อืม อืม สุดยอดเลย หอมมากเลย เป็นอีกหนึ่งเมนูนำเสนอเพื่อความแซ่บ เดี๋ยวเรามาลองกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ พอจิ้มหวานมาแล้ว ใส่ซีฟู้ดเลย ดูหนังมันนอนเต่า นี่ซีฟู้ดเผ็ดๆแซ่บๆล้าเข้าไป อืม แซ่บจริงแซ่บจังซีฟู้ด อืม สุกได้ที่พอดี อืม แหกออก อืม อืม นี่ จะดองหน่อยๆจัดไปซีฟู้ดเฮามาจัดการเลยโอ้ลูกน้องอย่าเพิ่งเข้ามาเลยลูก ลูกพี่ยังกินไม่เสร็จเลย <laughs> กล้วยมาอีกแล้ว อืม อืม หอนๆเลย ไอห่วยๆ เอาเอาเจ๊เอา คุณ ไปลุย อ่าบอกไปกินคุณบ่ไป อ๋อจากไอ้กล้องบ่โอเค อย่าจะมาชมเนาะ อืมน้องว่าไหมอ่ะ ที่พูดค่อนข้างสีเข้ากันกว่าครับน้ำจิ้มหวานครับส่วนตัวผมนะ จิ้มหวานมันจะออกแบบออกหวานๆไปแหลมแหลมอ่ะ ส่วนซีฟู้ดมันจะครบรสชาติเลย เปรี้ยวเผ็ดหวาน เอา จับไปครับกินครบทุกส่วน ขาหลังกินแล้วขาขาหน้าที่ห้อง ตัวใหม่ๆเนี่ยหนังสือกรอบจังหน่อยครับ อุ้ยตรงใหม่ๆวะสัน <laughs> หลุดปาก ตรงเกรียมๆเนาะ เราต้องย่างกินแบบเกรียมๆจังหน่อยครับไม่ได้ห่อนใหม่หรอกเกรียมๆ ถ้าซอนหนาผดจังหน่อยหนึ่ง มันเป็นหนังหมูเออเป็นหมูแช่แข็งครับผมหมูหมูฟิตมาก จะจะหาวิธีหั่นมันกรอบด้วยนี่ให้จังไหนบัวสมมติหูกะคอมเมนต์แนะนำเลยนะครับ โชว์เลยประมาณนี้แหละ อืม ดูหนังของเรา กินเนื้อใช่ไหม หนังกินก็น้ำจิ้มหวานครับผมได้กัน ส่วนนั้นเนี่ย ขออนุญาตเป็นเชฟฟูดแล้วกันอืม อืม อืม จุ่มมาตัวเลย กระดูกอ่อนๆ อืม อืม น้องแกะ ด้วยลูก นี่ รู้ออกมาเป็นขอๆครับเขาย่างแบบอุณหภูมิมันร้อนแบบมันละอุทั้งตัว อืม อือ เรื่องของไข่หวานครับ ติดจุดนะเข้าตาบับหล่น เนื้อหวานครับแต่การอยู่ อืม อืม เดี๋ยวปาดตรงช่วงกระดูก หนังมันเสียบอีกหมองนึง ไข่สันหนังมัน ดึงเอาเลย อืม อืม ได้กัน หนึ่งซี่โครงหมูหน่อย เกี๊ยวที่หวานเข้ากันครับจิ้มหวาน อืม อืม กรอบหวาน แต่การเริ่มมาตัวหนึ่ง กินในครอบครัวหนึ่งครับเหมือนกันนะลองหูมึงหูจังไรนะไหนๆก็ย่างแล้ว ผ่านหู กินกับซีฟู้ดครับ อืม เหนียวดี <laughs> หมูหลายคนเหนียวเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ นำเสนอเพื่อความแซ่บความเบิดเพลินครับผมการหั่นหมูเนี่ยการเราใช้เทคนิคของใครของมันครับ หั่นออกมาแล้วอาจจะออกมาดูดีแน่ดูบ่ดีแน่ก็เป็นมาตรฐานของแต่ละคนครับผมแล้วมื้อนี้โจกหั่นออกมาบ่ค่อยงามปานใดครับผมการนำเสนอท่านผู้ชมของเรา เอาไป adapt แก้ไขในส่วนของเจ้าของเองเนาะเพื่ออยากให้กินตามเนาะหมูแมคโครเด้อ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อยากฝากไว้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เย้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 